ทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์ละ สองทุ่มครึ่งละ เพิ่งไปรับโหลดมากำลังจะเอากลับบ้านแหละ แต่ว่า ชั่วโมงขับหมดก่อนครับไปไม่ถึง ก็เลยต้องจอดนอนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าชั่วโมงมา ประมาณ6 โมงเช้าก็เดี๋ยวขับไปต่อครับ น่าจะถึงบ้านประมาณ เที่ยงเที่ยงวันเสาร์นะ ก็ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่ปั๊มครับผม ในรัฐอิลลินอยส์นะ เมื่อกี้เห็นร้านอาหารอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวว่าจะเดินไปดูสักหน่อย แล้วก็เห็นเหมือนมีเครื่องอะไรด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปชม <laughs> อันนี้ก็เป็นปั๊มเล็กๆนะครับ ปั๊มเล็กๆ มีที่ว่างเหลืออยู่ที่หนึ่งครับ โหลดที่ผมลากมาด้วยนี่ก็เอาไปส่งทิ้งไว้ที่ยาร์ดบริษัท วันจันทร์ แล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็ทิ้งโหลดนี้ไว้ปุ๊บก็ไปรับโหลดใหม่ครับ เอาไปเคนทักกี้ ที่เคนทักกี้นี่ก็ไม่เคยไปนะเนี่ยจะไปครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่ก็วันนี้โหลดวันนี้ก็โอ้ไกลอยู่ครับ ไปรับมาที่จะกลับบ้านเนี่ยชั่วโมงเลยไม่พอครับ ตั้ง เท่าไหร่อ่ะ800กว่าโลได้ครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะทุกคนก็ยังเปิดอยู่นะ ข้างในเหมือนมีเครื่องอะไรด้วยอ่ะ <laughs> เขาบอกว่า ดื่มฟรี แต่ไม่รู้ว่าดื่มอะไรนะ มันก็มีเหมือนอ๋อมีเครื่องดื่มข้างในดื่มฟรีก็เหมือนมี คาสิโนเล็กๆครับ แล้วแต่รัฐนะครับ บางรัฐก็จะหาพบได้ตามปั๊มอย่างเงี้ยเขามีข้างในนั้นก็มีเห็นไหมเครื่องอยู่ตรงริมผนังนะ ในร้านอาหารก็มี มันจะเป็นบางรัฐนะครับ ที่จะหาได้พบอย่างนี้ มันจะไม่ใช่ทุกรัฐนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายป่ะนะ นี่ครับ มันก็มีเครื่องอย่างเงี้ย เล็กๆ ดื่มเบียร์เขาคิดแค่ดอลเดียวนะครับ ถ้าไปซื้อจริงๆมันก็ไม่ได้นะ ตามบางจริงขายขวดละ5 เหรียญได้มั้ง นี่ขายแค่เหรียญเดียว ผมให้ทิปเข้าไปอีกเหรียญหนึ่ง <laughs> ก็2 เหรียญถ้าเรานั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะเบสนะทุกคน เนี่ยมันก็มีเกมหลายเกมนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เล่นนะ อันนี้ผมพาเข้ามาดูเฉยๆนะ นั่งจิบสักขวด หลับสบาย นั่งสักขวดสองขวดไปแล้วเดินนี่ตรงนี้เองนี่ ข้างๆที่จอดรถเลย โอเคครับ ขอตัวกันครับ <laughs>